หลังจากใช้ชีวิตมานานฉันเพิ่งรู้นี่คือวิธีหั่นผักให้รวดเร็วและถูกต้อง 1. วิธีหั่นผักรวมกัน 3 ชนิดเป็นเส้นๆ 2. วิธีปอกกระเทียมอย่างรวดเร็ว 3. วิธีหั่นมะเขือยาวเป็นเส้น 4. วิธีหั่นแครอทสี่เหลี่ยมลูกเต๋า 5. วิธีหั่นพริกหยวก 6. วิธีหั่นกระหล่ำปลี 7. วิธีหั่นขึ้นช่าย 8. วิธีหั่นเห็ดหอม